เชิญเลยครับ อันดับที่ 4 นะครับอันดับที่ 4 อันดับที่
ยกสี่รับก่อนครับยกสี่รับก่อนเลย
4 เป็นของ อาเซียนเชิญครับเสียฟางมา อันดับที่ 4ครับมาครับทั้งทีมเลยนะครับบนมวลครับโอ้ยอดเยี่ยมมากครับแต่ครับรอถ่ายรูปสวยๆพี่ เจษฎาทีมนี้คืออันดับ 4 ของกำแพงเพชรปีนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับปรบมือหน่อยขอบคุณมากนะครับ
รองชนะเลิศอันดับที่2
อันดับที่ ครับผม
ได้แก่ทีม
บาเรือนแก้ว
ครับผม
โอเคครับเรียนเชิญพี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟครับพี่ก๊อฟครับเชิญครับ พี่ก๊อฟครับมอบถ้วยหน่อยครับ มาครับทั้งทีมเลยทั้งทีมเลย เชิญครับทั้งทีมครับมาครับมาถ่ายรูปถ่ายรูป บ้านเรือนแก้วคือทีมอันดับที่ 3 ในศึกสตรีทชิงแชมป์กำแพงเพชร นะครับเป็นทีมที่ 3 อันดับที่ 3 ของจังหวัดกำแพงเพชรปีนี้นะครับอันดับที่ 3 ของจังหวัดกำแพงเพชรปีนี้นะครับ เชิญครับเชิญครับ โอเคครับแล้วก็ต่อไปเรียนเชิญรองมนุษย์สุภาพนะครับมอบถ้วยรองชนะเลิศให้กับทีมเจษฎา JBC นะครับรองชนะเลิศนะครับ เจษฎา A หรือ B ครับทีนี้ เจษฎา A นะครับจบอันดับที่ 2 ของกำแพงเพชรปีนี้นะครับเดี๋ยวผมส่งกราฟิกออนไลน์หลังแข่งเสร็จเดี๋ยวรู้เลยครับเดี๋ยวรู้เลยว่าทีมไหนอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับ ลองดูครับข้างในครับเดี๋ยวให้ลงดูอีกครั้งนึงครับอีกครั้งนะครับผมให้ลงดูหน่อย เสียงปรบมือให้หน่อยนะปรบมือให้หน่อยนี่คือโฉมหน้าอันดับ 2 ของจังหวัดกำแพงเพชรปีนี้นะครับ แล้วก็เรียนเชิญท่านนายกอานนท์อภิชาตินากูลนะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับรายการนี้นะครับ และปีนี้นะครับที่สุดของที่สุดนะครับ ในสายสตรีของเราประจำปี 2563 อันดับที่ 1 ของจังหวัดกำแพงเพชร ได้แก่ทีม น้องอันดา ทั้งทีมเลยนะฮะทั้งทีมเลยเชิญครับ
กระเป๋าว่า ข้างๆนะ
เป็นไงบ้างครับสบายดี
<laughs> เข้าไปสภาพครับ
ไม่ได้เจอหน้าเลยอะ
<laughs> ก็
ไม่ได้มีเวลาเลยผมช่วงนี้งานเยอะ
เออ เออนายกไม่จับบอลมันๆน่ะ
เดี๋ยวมันโควิดเนี่ย
<laughs> เออ
ว่าอะไรอยู่บนอ๋อเห็นพัดลม
โทรไปยังโทรไปดับเพลิงเลยใช่ไหม
ไฟไหม้ที่ไหนอ่ะ
ในใจ พี่เบนขอบริมนพี่ไปแล้วกลับบ้านกันเถอะพวกเราอะนะอย่าพึ่งดิเขากำลังนั่น ให้เลยลูก
ขอบไฟมีแค่นี้
ขาวๆเลยหนู
ขอบไฟมีแค่นี้
แล้วผม
ตีถ้วยไม่ถ้วย ถ้วยหลุดไหมเหลือไหม เอาถ้วยมา เหลือพี่ หมอสามใบ
เหลือไหม
หัวใครวะ
ไปคุณ
เอาไว้ให้
เดี๋ยว เฮ้ เฮ้ เฮ้ต่อนะครับอ้าวเฮ้
ใครจะถ่ายรูปนะครับจะถ่ายรูปเชิญนะครับช่างภาพเราเดี๋ยวส่งให้สวยๆเลยนะฮะ
สามทีก็ได้สี่ถ้วยเลย
ใครจะถ่ายรูปนะครับช่างภาพเราถ่ายรูปนะฮะ รูปเดี่ยวรูปคู่รูปหมู่
แล้วที่มาเก็บอันนี้เตะอันนั้นขวดเมื่อกี้ ขวดอะไร
เราขอขอบคุณพี่น้องในสายทุกชีวิตจากพิษณุโลกนะครับขอบคุณโกเหยินนะครับขอบคุณพี่เหยินนะครับพี่เหยินแล้วก็ขอบคุณพี่เอกอะไรขอบคุณ เสียโซ่นะครับ
นิดเดียวนี่นะอีกนาทีนึง
ADC นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรายการนี้
อีกนาทีเดี๋ยวเก็บได้อีกนาทีนึง
จบลงแบบนี้ไม่ได้นะครับถ้าไม่มีท่านนายกอานนท์นะครับรองมิ่งนะครับแล้วก็รองอนุนะครับเป็นผู้สนับสนุนรายการนี้ของเรานะฮะ
ให้ พอเหอะอ้วนแล้วแค่นี้เองตังให้ค่ามา500 นี่หรอน้องมันร้าน ดา ปั๊มอะไรปั๊มอะไร
เปิด นอกอ่ะทีเปิด24เนาะ
พีทีเปิด24 ตรงออกไปนี่
ถึงไหม
ว่าเดี๋ยวพอหักให้400หักไป100นึง
อ๋อพี่ให้
อันนี้600
สักครู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตเช็คเพลงก่อน
ถูกป่ะไม่รู้
หนึ่ง สอง สามครับ
100
หนึ่งสองสาม
ตีเลย
นี่
ปีเดียว
หนึ่งสองสามครับ
เอาให้แบงค์80เอาให้แบงค์